สดีค่ะ วันนี้ก็พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็วันนี้บอกเลยว่าไพ่จะดึงดูดใจคุณจนคุณอยากจะเข้ามาคลิกที่จะมาดูคลิปนี้ และดูก็อยากดูจนจบด้วยเพราะคุณจะให้ความสนใจกับมันนะ เพราะอะไร เพราะว่าไพ่อยากส่งสารนี้ถึงคุณนะคะ ก่อนอื่นเลยวันนี้พี่หมอจะมาดูดวงเกี่ยวกับเรื่องการเงินให้คุณว่าคนที่เห็นคลิปนี้แล้วอ่ะการเงินของคุณเป็นอย่างไรบ้างเนาะอ่ะ อันนี้มาดูไพ่ใบแรกคุณมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวเรื่องการเงินตอนนี้ ถ้าไพ่ใบแรกตรงเนี่ยนี่คือดวงของคุณนะ ใบแรกตรงคุณดูต่อเลย ถ้าใบแรกไม่ตรงไม่ใช่ดวงของคุณนะคะอ่ะมาดูใบแรก ใบแรกขึ้นไพ่นี่ไง Five of the World ห้าดาบแปลว่านิ่ง ช่วงนี้มีความรู้สึกว่ารายรับนิ่งมาก แต่รายจ่ายมันเยอะแยะมากมายเลยไพ่ห้าดาบขึ้นเนี่ยหมายถึงคุณค่อนข้างเหนื่อยและกังวลใจเกี่ยวเรื่องการเงินนะนะคือรายจ่ายเยอะรายรับ น้อยไพ่ใบนี้หมายถึงว่านิ่งการเงินไม่ค่อยหมุนเวียนดูเหมือนจะไปต่อไม่ได้เนาะแล้วมาดูกันว่ามันจะเป็นไงต่อไปเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ไพ่ใบนี้หกถ้วยนะคะหมายถึงช่วงนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อยใจแล้วก็ไพ่ใบนี้มันหมายถึงหนี้สินด้วยอาจจะเหนื่อยใจแล้วกังวลใจเกี่ยวเรื่องภาระหนี้สินสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเนาะดูถอยถอยดูไม่อยากสู้ละเพราะหาได้มามันก็แบบไม่ไหวไปต่อไม่ได้ดูท้อนะคะแต่ตอนนี้มาดูกันใบที่สามไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกว่าอย่ากังวลใจขึ้นไพ่เก้าเหรียญอยู่คุณค่อยๆแก้ไขค่อยๆตัดสินใจเขาบอกว่าไพ่ใบนี้ขึ้นไพ่เก้าเหรียญราชินีแปลว่าคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวของคุณเนี่ยจะ ช่วยเหลือคุณได้เกี่ยวเรื่องการเงินแต่ไพ่ใบนี้มันมันเป็นเก้าเหรียญมันหมายความว่าคุณค่อนข้างจะเกรงใจหรือไม่กล้าพูดไม่กล้าขอกับคนในครอบครัวหรือไม่กล้าขอความช่วยเหลือเพราะว่าบางทีการที่ขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวอาจจะโดนตำหนิอาจจะโดนซ้ำเติมพี่หมออยากบอกแบบนี้ อย่าไปกลัวเปิดใจเปิดอกไปเลยว่าเรามีปัญหาเราขอความช่วยเหลือจากเขาดูแล้วช่วยถึงอาจจะโดนบ่นบ้างโดนว่าบ้างแต่คุณไม่โดนปฏิเสธแน่นอนนะไพ่ใบนี้ขึ้นหมายความว่าจะได้ความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดลองเปิดใจคุยดูถึงจะมีปัญหากันมาก่อน หรือทะเลาะกันมาก่อนนะก็ลองคุยดูนะคะนะต้องเปิดใจคุยเลยชนเลยตอนนี้มาดูใบที่สี่ก็คือเนี่ย มันขึ้นไพ่หนักอกหนักใจคือจะคุยไม่คุยจะขอความช่วยเหลือดีไหมก่อนหน้านี้ก็เคยดีกันมาก่อนแต่มาตอนนี้จะมาพึ่งพากันก็แบบ อายปากไม่กล้าพูดไพ่เลยบอกว่าพูดไปสิเขาช่วยคุณอยู่แล้วที่ผ่านมามันมีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่เขาอภัยให้คุณไปนานแล้วอย่าเอามายึดติดพูดไปตรงๆแหละมันมีปัญหาเพราะว่าทางออกตอนนี้มันมีทางออกเดียวที่คุณต้องขอความช่วยเหลือจากคนที่เคยเป็นมิตรกันมาก่อนและคนที่เคยช่วยเหลือกันมาก่อนแต่ตอนนี้มันอาจจะมีเรื่องคลางแคลงใจกันเพราะฉะนั้นต้องคุยออกไปนะแล้วเขาจะให้ความช่วยเหลือจากคุณเปิดอกเลยถึงจะโดนบ่นโดนกดดันบ้างแต่ก็ยังดีเขายังช่วยเหลือคุณเป็นทางออกที่ดีนะตอนนี้นะเพราะคุณดิ้นมาสุดแรงแล้วไงเออมันไม่มีทางไหนละเพราะฉะนั้นต้องคุยไม่ว่าจะเป็นพี่พี่สาวน้องสาวหรือพี่ชายน้องชายก็แล้วแต่คุณต้องคุยนะใบสรุปเลย นี่ไงขึ้นไพ่เจ็ดนะแปลว่าคุยแล้วปัญหาหนี้สินนะมันอาจจะไม่หมดเลยหรอกเออแต่คุยไปแล้วมันมีความรู้สึกว่าหนี้สินเบาบางลงแต่มันไม่หมดนะแต่มันต้องค่อยเป็นค่อยไปแล้วเขาจะช่วยคุณแก้ไขปัญหาและชี้ทางออกให้กับคุณเออคิดหลายทางดีกว่าคิดทางเดียวก็ลองบอกไปแล้วอย่างน้อยหนี้สินมันก็เบาบางลงคุณก็ยังยื้อเวลามีเวลาหาเงินมาใช้หนี้ได้อีกนะอันนี้พี่หมอก็เป็นกำลังใจให้อยู่ที่ว่าใจเราจะกล้าหรือกล้าพูดออกไปไหมถ้าคุณกล้าพูดและตัดสินใจยอมถอยให้ก้าวหนึ่งเขาจะให้ความช่วยเหลือกับคุณโดยเฉพาะพี่น้องหรือญาติพี่น้องนะค่ะสำหรับคลิปนี้การเงินพี่หมอก็ดูให้แล้วเนาะก็หวังว่าทุกคนจะแก้ปัญหาและผ่านปัญหาไปได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินการเงินอะไรติดขัดให้มันราบรื่นและให้มันดีขึ้นสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับพี่หมอน้ำหวานด้วยนะคะขอบคุณค่ะ